รอนี่รอนี่
นาจาบอกพี่ช้าไปหน่อยว่ามันอยู่หลัง <laughs> วิ่งเข้าบีมาแล้ว
เห็นเงาแบบไม่แน่ใจ
<laughs> ปุ๊กนะ
มาละ
เอาแตกเฉยเลยชิบหาย
<laughs> โดนเฉย
เตาท่านเอหนึ่งตัวกลับไปแล้ว ท่านเอเจ็บตื้อเจ็บตื้อ
อาจารย์มามาสองมาสองโอ้ยระเบิดสองลูก
กิดยัดเลยกิดยัดบนเลยนะจ๊ะ
บนสองบนสอง
นะจ๊ะอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
โอ้โห
นะจ๊ะเอาอีกดิ
ที่โคตรแรงเลย
วิ่งอยู่บนวิ่งอยู่
ตายดูตรงนี้
สวยครับสวยครับเอ้ยอยู่ไหนอะตัวเนี้ยมึงมีตัวตนไหมเนี่ย
ตามไปแล้ว
ที่หายแล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวท่านเอ
ไม่ได้ตามเมื่อกี้ให้มันกลับไป โดนพี่หวานยิง
ลอง
มันแรงจังวะซอมบี้โอ้เดียว
ซอมบี้ไงมันคือซอมบี้ <laughs> มันมีตัวตนไหม
อยู่บนอยู่บน
เฮ้ยอยู่กับนาจา
บนเหรอ
อ่าโค้งเอ ข้างบนป่ะ
ขอเข้าแก๊งด้วยครับขอเข้าแก๊งด้วยมาเล่นด้วยกันบ่อยๆ
หลอกแมว
เอ้าแตกกูเฉยเลยงงงงงง <laughs> ยิงอะไรของกูเนี่ย พี่นึกว่ายังไม่เข้าได้วยซ้ำอ่ะเออฝากเขาจอนะผม
พี่จะแกล้งต่อเลือดให้วิ่งไปวิ่งมาหน่อย
อ่าใครอยากกลับมาเล่นก็แนะนำได้ครับผมอันนี้ผมมาอยู่แคนฟิลิปปินส์นะครับผมไม่ได้อยู่แคนไทยนะ
เฮ้ยโดนระเบิด
แคนคนไทยเขาขิงกันเยอะ
โดนระเบิดพี่
สามแยกตายแล้วสามแยกตายแล้ว
ไอ้ที่โดนระเบิดสองลูกไม่ตายเหรอ
โอเค แข็งแกร่งไง อุ้ยดูลูกซองขยี้ขยี้อย่างเดียวเลย กิดบักกิดกูล่าแล้วเออบนดูดีๆบนดูดีๆอ่าไปไปล้ำล้ำเขาไปตุยเขา
จ้า
กิดล้ำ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 บักกิด
เจ็บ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 
อยู่ตรงผมสองตัวนะ
บักกิดล้ำบักกิดล้ำบักกิดล้ำเรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> เฮือ
ทำอะไรกัน
เฮือเฮือ
แก
ฟันลงล่างนะจ๊ะโดดลงล่างโดดลงล่างเล่นล่างหมดเลยเล่นล่างหมดเลยกิดกิดเล่นในพี่หน่อยกิดเล่นกล่องวางก็ได้
ลืมไป
อาจารย์อยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่ล่างอยู่ล่างนี่ลงล่างลงล่างนี่ที่วางที่วาง เล่นที่วางเออกระโดดเองกระโดดชิดมุมชิดกล่องชิดกล่องกระโดดอ่ากระโดดแปะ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  เออตึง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 
เฮ้ย มือไปโดน
มาแล้ว
อุ้ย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  นั่นกระสุนจริงเหรออ่ะเก็บตัวเก็บตัวเก็บตัวอย่าเขาตายอย่าเขาตายใจเย็นใจเย็นอย่าเขาตาย
บอกเขาตายกลัวเขาตายด้วย
ตายตาย
ใช่ใช่ ให้เขาเจ็บให้เขาเจ็บเขาเขาได้ยิงไม่โดน
บอกเขาตาย
นึกออกเปล่า เอาเอาฆ่าได้ฆ่าได้เจ็ดวีแล้ว
แคนผมใจบุญนะครับกลัวศัตรูตายนะครับแคนผมใจบุญ
กลัวเขาตายด้วย
<laughs>
เล่นดีๆกลัวเขาตาย
ไม่เดี๋ยวเขาไม่กลัวไงพอเขาเขาเขาไม่กลัวเขาจะลั่นเว้ยเข้าใจป่ะเราสีสีอะ
ทำไมวะ
รอก่อนนะเดี๋ยวปาระเบิดเข้าให้
ผมมาแล้วพี่ชาย
ไปเลยไป
เฮ้ย
ไม่เห็นหลุดไปตัวหนึ่ง
เลยไปเลย
ห้องลับ ห้องลับแตก เข้าบีเลยไหมพี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เดี๋ยวเก็บบักก่อนไปเลย
อยู่ไหนวะ
บักบัก
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วโอ้ยบอกเก็บบัคขี้เกลือเลยเดี๋ยวต้นไม้
นี่ไงเก็บบักก่อนไง
<laughs> โอ้ยซองซองฟันเหยิน ฝากเขาจอด้วยนะผมฝากเขาจอด้วยนะครับ
มาเปล่า
มีแต่ความว่างเปล่า
ชั่วแตกหนึ่ง
สวยสวยสามแยกสองตัวสามแยกสองตัวสุดท้าย
แตกสองแตกสามเออมีตัวเออ
เอาเฮ้ยเจ็ดบินปะวะ
เจ็ดบินเลย
ใช่ใช่
ปกิจล่อเรียบครับผมปกิจล่อเรียบ
เราก็เดิน
อ่า
ขอบคุณครับ
เราก็เดินไปแทง
<laughs> ขอบคุณครับสำหรับการขอต่อครับผม
เดินไปแทงซะดีเลย
<laughs> มาเครื่องระเบิดใหม่ที่เออแตกหนึ่ง
เอเอว่างนะเอว่าง
เอ้า
รอบนี้เอว่าง
เออแตกสอง
วางไป
เออแตกสาม โอ้โหย
หลังหลังหลัง
โอ้ยไม่ทัน
วางบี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 
อ้าวไม่ทันละ
วางบีวางบีวางบีพี่วางแล้ว
พี่พี่พี่วางวางวาง
ไม่มีคนวาง
วางแล้ววางเขาอยู่บั๊กเปล่าเขาอยู่บั๊กห้องรับ
อยู่ห้องลับ ห้องลับ
ห้องรับห้องรับโอเค
ห้องลับห้องลับ
โอ้ยเฮ้ยกับผม
กิดกิดให้เขาหายใจก่อนกิดให้เขาหายใจก่อน เร็วเร็วปาระเบิดหลอกแล้วปาระเบิดควันหลอกแล้วมาเร็วเข้ามาในห้องเข้ามาในห้องอย่าพี่ฟันเหยิน เร็วเข้ามาเข้ามา
ผมเมื่อกี้เมื่อกี้โคตรลั่นเลยสามหัวติด
อ่าอ่าถือถือถือหลอดไฟรอแถวนั้นแหละอย่าพี่รอให้ เข้าใจป่ะ ถือหลอดไฟรอไว้
รอนี่รอนี่
นาจาบอกพี่ช้าไปหน่อยว่ามันอยู่หลัง <laughs> เมื่อกี้ วิ่งเข้าบีมาแล้ว
เห็นเงาแบบไม่แน่ใจ
<laughs> ปุ๊กนะ
มาละ
เอาแตกเฉยเลยชิบหาย
<laughs> โดนเฉย
เตา อะไรวะไม่ตั้งใจนะผมไม่ตั้งใจนะ โอ้ยเขาขอโทษเมื่อกี้
เขาลืมไปวางครับ
วางเลยวางเลยวางเลย
อ่าสามแยกใจเย็น
อยู่กับผมอยู่กับผม
อ่าใจเย็นดึงดึงดึงเข้าห้องเอไว้ห้องเอไว้นะตา นาตาเล่นซับเล่นซับในห้องเอเล่นซับในห้องเอ
เฮ้ย
เฮ้ยสามแยกตัวหนึ่งนาตาเก็บตัวยัง
สามแยกไม่ทัน
สวย ตัวท้ายตัวท้าย สบายชิว
เอ้ยเฮียตกใจเกือบแตก เอ้ยเฮียตกใจเกือบแตก เขาสับปืนเขาตายเพราะสับปืน <laughs> เขาตายเพราะสับปืนเราเห็นชัดเลยอะช็อตเนี้ย โอ้โหฝากเขาจอหน้าไรครับผม
โอ้โหระเบิดระเบิด
ระเบิด
มันปาระเบิดดัก โอ้โหระเบิดโคตรแรง
เอ้า ตายได้ไง
ไปก่อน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 
กลับแล้วอย่างนี้กลับแล้ว
ตายได้ไง
เขาดวบยาแล้วเขาดวบยาแล้ว
เฮเค
อยู่ตรงสามแยกพี่สามแยกสามแยก
อุ้ยใครนะใครนะเดี๋ยวเป็นเพื่อนเลยนะ
อื้อหือ
อยู่ตอนนั้นเข้าบีป่ะวางเบิร์ดดิวางเบิร์ดดิวางเอวางเอวางเอ
ห้องรับห้องรับ
โดดลงล่างโดดลงล่างโดดลงมาเล่นแท่นโอ้โหเดี๋ยวเขาตายก่อนไม่ทันแล้ว
ห้องรับพี่ห้องรับ
อยากให้ผมยิงแน่ดูดิ
โอ้โห